ที่ฝ่ายมาถึงพี่น้องกัน
สวัสดีครับ มาเบิ่งบั้งไฟบั้งต่อไปนะครับผม
อ่ะทุกท่านเห็นหน้าแล้วนะครับสองหมู่ยี่สิบเอ็ด
ที่ตาลังในนะครับผมจังหวัดสระแก้วนะครับผม บั้งนี้เป็นบั้งที่ สิบแปดนะครับ ที่แปดของงานนะครับผม บั้งที่แปดของงานนะครับผม
สี่ฝ่ายไหลนะครับพี่น้องกัน
เป็นบั้งไฟของทีมงาน
จักรหัสเท่าใดดอกเด้อหมู่ยี่สิบเอ็ดนี่
ทีมงานเพชรสิบล้านนะครับผม เพชรสิบล้านจากอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม กำลังจะขึ้นสู่ฐานนะครับผม
เอารอบรอบรอบพูครับ
อยู่ที่ประเพณี ตำบลตาลังใน อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับผม
ยังบ่ทันสวัสดิ์
อ๋อ อันนี้
ใจเย็นๆ
ผิด ผิดนะครับ ผิดนะครับ บ่แม่นของ บ่แม่นของทีมงาน อ่า เพชรสิบล้านนะครับผม เป็นทีมงานของ อาจจะเป็นของช้างเผือกครับผม
เอาพี่น้องแนมรัดแนมซองครับ
เป็นของทีมงานช้างเผือกนะครับผม
ช่วงนี้เวลาร้อยแปดสิบพันไป
จากอำนาจเจริญครับ กำลังนำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานนะครับ
รอดกันยังสิซอดพี่น้องรัดไว้มองขาวๆน่ะ ร้อยเก้าสิบพันไป สองร้อยผ่านไป
นะครับผม
บังไฟยังบ่โผล่เด้อหมู่ยี่สิบเอ็ดนี่
ของทีมงานช้างเผือกนะครับผม
บ่แม่นสิผูกกูนอนอยู่เทิงพุ่นอีกเดียวนี่
กำลังขึ้นสู่ฐานครับ มีบรรยากาศคนเบิงนะครับผม หลายแห่งครับ คนเบิงนะครับผม เป็นงานบุญบั้งไฟระดับ อำเภอนะครับผมอำเภอวังน้ำเย็นเลยนะครับผม
ยี่สิบผ่านไป
คนเบิงหลายแห่งครับผม
ออกเด้อออกเด้อออกเด้อ สามสิบพอแห้งเหรอ
เป็นงานใหญ่นะครับผม เป็นงานใหญ่ของภาคตะวันออกเลยครับ
เอาพี่น้องครับจับตาครับ เอา เอาพางามนั่นครับ เออ เอาชัดเจนชัดเจน สองร้อยหกสิบผ่านไป ตัวเองชี้ไว้เลย
บังเมื่อกี้พันในลงนะครับ บังเมื่อกี้พันในลงนะครับผม
ครับ
สองร้อยหกสิบนะครับผม
นะครับชัดเจนครับ
กองเชียร์หลายแห่งนะครับผมสองร้อยหกสิบผ่านไปแล้วครับ
เอาทีมงานชี้มือเก่งดีแล้ว นะครับ
สองร้อยหกสิบผ่านไปครับ
นั่นนะครับหางนะครับได้โล่งกันเด้อ
รอดูนะครับ จะลง จะเวลาทำเวลาเท่าไหร่ครับ
แปดสิบผ่านไป
นี่ครับกองเชียร์ครับ
หนึ่งยี่สิบเอ็ด
กองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับ กองเชียร์ครับ
นั่นแหละครับ ของหมู่ยี่สิบเอ็ดครับ อายันตัวครับของมา หมู่ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งฐานแจ้งแล้วนะครับ สามร้อยผ่านไป
สามร้อยแล้วครับ
นั่นนะครับหางนะครับ เอาพาขาบันแจ้งครับชนลานครับ เอารถเดินไปก่อนรถเดินไปก่อน เอา ของหมู่ยี่สิบเอ็ด ของหมู่ยี่สิบเอ็ดลงแล้วเวลา สามร้อยยี่สิบห้าคะแนน
ครับขึ้นฐานแล้วครับผมของทีมงานช้างเผือกครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวบั้งไฟจุดเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับผม สวัสดีครับ